สวัสดีครับ จากโพสต์ที่ผมพูดถึงเรื่องของการกัด pick นะฮะ จริงๆแล้วมันมีส่วนต่อเรื่องของการดีดให้ได้ sound ดีด้วยนะ เพราะว่าวิธีการดีดกัด pick กับวิธีการดีดให้ได้ sound ดีเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าแค่ไม่กัดเท่านั้นเอง ดังนั้นผมจะให้ดูวิธีการก่อนว่าเมื่อก่อนผมก็คิดว่าการกัด pick มันต้องดีดแบบกระแทกแรงๆอะไรอย่างนี้เนาะหลังๆมาคือวาง pick แบบเบาๆเลย ก็มีเสียง harmonic ได้ แต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของ harmonic ก่อนนะครับว่า อย่างเช่นเรากดช่องที่ 5 อย่างเงี้ย มันจะมี harmonic อยู่ที่ช่องที่ 17 นะฮะ และ harmonic ที่ช่องที่ 29 เราต้องกะให้ได้ว่า 24 25 26 27 28 29 ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ตอนนั้นเราจะวาง pick เบาๆบริเวณนี้ เห็นไหมผมวางเบาๆเลย ติดละ เห็นไหมคือมันไม่ได้ยากนะครับการกัด pick เนี่ย แต่ว่ามันต้องหาก่อนนะครับ แล้วก็พยายามควบคุมน้ำหนักให้มันได้แบบ smooth และเบาที่สุดอย่างนี้เลย แล้วลองดีดแบบไม่ดีดแบบเดิมแต่ว่าให้มันเป็นระยะที่ไม่โดนปลายนิ้ว ไม่โดนขอบนิ้ว ให้น้ำหนักการดีดมันเท่ากันนะฮะระหว่างโน้ตปกติกับโน้ตกัด pick เนี่ยมันจะเหมือนเราขยับมือแค่เบาๆแค่นี้ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่เวลาที่ผม ดีดช่อง 5 นะครับ แล้วผมขยับ ช่องขึ้นไปนะครับ มันจะมีการที่ จะขยับตำแหน่งของ pick ตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ขอจัดระเบียบกล้องนิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้นะ ดูนะครับ ช่อง 5 ช่อง 7 เนี่ย ผมขยับมานิดนึง นะ ช่อง 7 ขยับมานิดนึง สาย 2คือเราสามารถที่จะ control พวกนี้ได้อย่างดี เพราะว่ายิ่งช่องติดกันมันยิ่งมีเสียงที่แตกต่างกันไป อย่าง pick เนี่ย 17 เนี่ยมันก็ได้ sound ที่แตกต่างกันไปเพียงแต่ว่า บางทีเราอาจจะไปจิกมากเกินไปนะ ต้องระวังดีๆนะ ให้มันมีน้ำหนักการดีดที่แผ่วเบาที่สุดนะ แค่ลงไป เนี่ย พอ pick มันถูกกดสายลงไปนิดนึงปุ๊บสาย pick ออกแล้วก็ให้มันเด้งมาโดนขอบนิ้วเรานะครับ เห็นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยออก โดนแบบเฉือนๆนิดๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวสับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นมันก็จะเจอเองนะดูนะ เห็นไหม แต่ต้องหาน้ำหนักในการกดดีๆนะครับมันจะมีจุดที่เราไม่เกร็งด้วยนะ เนี่ยคือถึงจุดหนึ่งปุ๊บปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติแล้วก็ปล่อยออก อย่างเงี้ย ผมพบว่าการดีดกัด pick ถ้าเราทำได้เบาเท่าไหร่นะเวลาเราดีดโน้ตธรรมดาเนี่ย มันจะได้ sound ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าบางทีเราดีดติดกัดติดไม่กัดมั่งอย่างเงี้ย บางทีอ่ะส่วนใหญ่นะเราจะชอบ sound จากนิ้วถูกไหม เพราะว่ามันมีเนื้อเสียงบางอย่างของธรรมชาตินิ้วเราสัมผัสเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเราเวลาเราดีดพวกแบบอย่างพี่ป๊อปเนี่ยชอบดีดนะกัด pick สับเลย เนี่ยดีดแบบเจาะเข้าไปด้วย คือผมว่ากีต้าร์เป็นเครื่องเดียวที่มันกัด pick ได้ครับนอกจากเบสมันมีวิธีการกัดคือทำ harmonic นั่นแหละแต่ว่าถ้าดูเครื่องดนตรีอื่นมันไม่สามารถทำเสียงลักษณะแบบนี้ได้แบบ harmonic แบบนี้ได้เนื้อได้อะไรจริงๆไงมันทำให้การดีดที่ผสมเสียงของการกัด pick อ่ะ มีผลต่อ sound ออกมาให้เรารู้สึกโอ้มันเค้นมันจริงเลยแต่จริงก็ไม่ได้เค้นนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่าพอกัด pick แบบมือเบาๆมากๆเนี่ยมันจะได้ มันจะรู้มันจะเข้าถึงเรื่องของสปริงมือมากเพราะมันจะมือจะไปคาแรงอัดไว้อยู่จุดเนี้ยได้ตลอดเวลา เนี่ยไม่กัดกัด กัด กัด 50% กัด 100% กัด 50% คือติดบ้างไม่ติดบ้างนะอันนี้ไม่กัด กัด 50% คือไม่ได้ตั้งใจกัดทุกตัวนะกัดทุกตัว เพราะเวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราดีดกัดบ้างไม่กัดบ้างอ่ะผมว่ามันได้ feel ดีนะ เนี่ยจังหวะที่เราเค้นโน้ตเงี้ย มันทำให้ feel ที่การเค้นมันแจ๋วขึ้นนะครับผมโอเคอันดับแรกคือหาก่อนนะครับวิธีการวางมือมันดีดเบาๆแค่นี้เองนะ เนี่ย นะวางเบาๆ โอเคลองฝึกดูครับ